ขยับมาจากวันที่แปด ชื่อธรรมนัสไม่ได้อยู่ในหัวของดิฉันใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นคือวันที่แปดขยับมาวันที่เก้า
อืม
วันที่เก้านักข่าวไปปะกับคุณทักษิณก็เอาคำถาม เดิมที่ถามนายกอิงไปถามอดีตนายกพ่อ
ถามต่อ อ่า เห็นไหมมันต่อได้ไงข่าว อืม
นักข่าวก็ถามคุณทักษิณเมื่อวานเนี่ยใช่ไหม
เมื่อวานนี้ไงไปงานวันเกิดคุณสุวัจน์ไง
ถามว่าพรรคกล้าธรรมเขาต้องการที่จะเปลี่ยนตัว
ค่ะ
เอาผู้กองธรรมนัส เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแทน
อืม
อาจารย์แหม่ม
อืม
ดรนฤมล
อืม
ภิญโญสินวัฒน์
เออ ก็อยากรู้ว่าคุณทักษิณว่าไงรู้ไหม
คุณทักษิณว่าอย่างไร
รู้ข่าวไหม รู้ข่าวไหมอืม
อะไรประมาณนั้นอัพไปฟังกัน
คุณทักษิณตอบอย่างไรเชิญค่ะ
อย่างกระแสข่าวเรื่องว่าพรรคกล้าธรรมอาจจะขอเปลี่ยน เนี่ยถ้าแบบว่ายังไงบ้างคะ
ก็คงยังไม่มีมั้งครับเพราะว่าก็อาจารย์แหม่มกับธรรมนัสก็เห็นปรึกษากันตลอดเวลา
แล้วคุณธรรมนัสมีความเหมาะสมที่จะเข้ามาช่วยรัฐบาลไหมคะ
เอ่อยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการพูดกันฮะยังไม่ได้พูดกัน
ยังไม่มีการพูดกัน ยังไม่มีการพูดกัน
ยังไม่มี
แต่ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพนะ
แต่อาจจะมีการก็ได้ อืม
ไอ้ข่าวเนี้ย ไอ้ข่าวเนี้ย
ยังไงคะ
มัน เอางี้ ข่าวสองกระแส
อ่า มีสองกระแส
กระแสหนึ่ง พูดกันว่า พรรคเพื่อไทยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้บริการผู้กองธรรมนัสในบางเรื่อง
ค่ะ
ในบางลักษณะ
อืม ก็ใช้หลายครั้งแล้วเนาะ อืม
เพราะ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 มือที่จะทำบางเรื่องมือที่จะทำบางลักษณะหายาก
เออ สเปคแบบนี้ ชั่วโมงนี้ก็มีแต่ร้อยเอกธรรมนัสใช่ไหม อาจจะเรียกว่าเหลือคนเดียวก็ได้
หายาก
อืม
หายาก
สเปคแบบนี้มีคนเดียว
เมื่อจะใช้เขาก็ต้องให้ที่ทาง ต้องให้อะไรกับเขาบางครั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องของการตอบแทน
ตอบแทน ค่ะ
หลายๆครั้งถ้าคุณจะให้เขาไปรบเนี่ยคุณต้อง ยัดดาบใส่มือเขาด้วยนะ
อ่ะใช่ ไม่งั้นเขาไปจัดการไม่ได้
คุณจะให้ เขาไปรบแทนคุณแล้วไปแบบมือเปล่าๆเขาก็ตายแน่ๆคุณก็ต้องยัดดาบใส่มือเขาออกไปรบถูกไหม
อ่ะใช่ อืม ค่ะ ไปรบแทนไง
ถูกไหม
ไปรบแทน
แต่ข่าวอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่
อืม แล้วเป็นไง
มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นความต้องการของผู้กองธรรมนัสและรวมถึงคุณชาดาด้วยนะ
ว่า
เออ ใครเป็นผู้กองธรรมนัสใครเป็นคุณชาดา ย่อมมีสิทธิ์ที่จะตะโกนดังๆกลางประเทศผมทำผิดอะไรทำไมคนอย่างผมเป็นรัฐมนตรีไม่ได้
อืม เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ แล้วก็เคยเป็นมาแล้วด้วย
ใช่
เคยเป็นนะ
ดังนั้นดังนั้น เมื่อ เมื่อ เมื่อเกิดความรู้สึก เมื่อเกิดคำถาม แล้วก็มีบทสรุปกับตัวเขาเองว่าเขาก็เป็นรัฐมนตรีได้
อืม
ทำไมไม่ให้เขาเป็น
เพราะฉะนั้นต้องตะโกนดัง
เมื่อเริ่มจากความความความอยากจะเป็นตรงนั้น
ๆค่ะ
มันก็นำไปสู่การเคลื่อนไหวอะไรบางประการ
ค่ะ เพื่อให้ไปสู่จุดหมาย
จะมองว่าเป็นการส่งสัญญาณก็ได้หรืออะไรก็ไม่ทราบสิครับทำไมคนอย่างผมจะเป็นไม่ได้
ค่ะ อืม อืม
ข่าวออกมาเป็นสองกระแสไง
อ่ะสองแสนนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่
โปรดติดตามตอนต่อไปก่อน แต่มันเป็นข่าวออกมาแบบนี้
แต่ถ้าถามนายกลูกใครเป็นนายกลูกผมเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
ไม่มีปรับ
หนึ่งไม่ปรับและอย่างที่สองถ้าโยนชื่อผู้กองคนรุ่นใหม่อย่างนายกอิงก็ยกกาดไว้ก่อน
อ่ะแน่นอน ณ ชั่วโมงนี้
แต่ด้วยคำถามเดียวกันเรื่องผู้กองธรรมนัสไปถามคนเก๋าเกมผ่านชีวิตผ่านโลกผ่านการเมืองบาดเจ็บมาก็เยอะกลางหลังนี่แผลเป็นเวอะหวะไปหมดอย่างคุณทักษิณคุณทักษิณก็จะมองอีกอย่าง
ค่ะ อืม
อะไรถูกอะไรผิดตอบไม่ได้หรอก
แต่ดูตอนต่อไป อืม
ดูตอนต่อไปก็แล้วกัน
ใช่มันมีตอนต่อไป รอดูตอนต่อไป
ตอนต่อไปก็แล้วกัน
ค่ะ
<laughs>
อ่ะ